สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่อู่เสี่ยจูครับ จูเนียร์อ่ะไหล่แต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวพามาดูเจ้าโรบอคอป เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับ สวยงามมากครับ คันนี้เป็นสี สีอะไรอ่ะ สีแดงหรือเปล่า หรือว่าสี อ่ะ น่าจะเป็นสีแดงอ่ะเนาะ สวยงามมากครับ คันนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยครับ เสี่ยจูบอกว่ายังไม่มีเจ้าของนะ ดูภายในครับพี่น้อง อู้ หุ้มเบาะหนังให้อย่างดีเลยนะครับ สวยงามมาก วันส่งมอบก็เก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆครับ ทุกคนครับ ผมมีโอกาสได้ผ่านแยก อ่า แยกชุมพลนะครับ ก็คือสี่แยกทางพาด ผมก็เลยแวะเล่นกับเสี่ยจูเนียร์อ่ะไหล่แต่งนะครับ พามาชมคันนี้เลยครับ ที่เด็ด สวยงามมาก เขาเรียกอะไร สีแดงเม็ดมะขามหรือเปล่า สวยงามมากครับ อันนี้ก็ล็อกกี้ ยังไม่มีเจ้าของเหมือนกัน โสดนู่นรถเสี่ยจูนะครับ ต่อเสร็จจอดพร้อมโชว์นี่เยอะมากนะครับ ยังไม่มีเจ้าของซะส่วนใหญ่ อันนี้ถือโอกาสดีครับ ผ่านชุมพล มาทางแยก ทางพาดนะครับ จังหวัดสุรินทร์ก็เลยแวะเสี่ยจูเนียร์อ่ะไหล่แต่งครับ แวะมาดูคันนี้เลย เจ้าโรบอคอปนะครับ คันนี้หกน็อต ตัวนี้แคทซีนอกครับ ดูอ่ะ เนี่ยแคทซีนอกกับแคทซีไทยจะดูแตกต่างกันมากครับ แคทซีนอกจะเป็นรูเยอะๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแคทซีไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะครับ นี่นี่นี่ล็อกกี้คันนี้น่าจะเป็นแคทซีไทยนะครับเนี่ย อ่า อืม แคทซีไทยนะครับ เพราะว่าปลายมันจะเว้าตรงกลางสวยงามมากคันนี้มาดูเสี่ยจูเขาจะทำอะไรครับ อันนี้เป็น หกล้อเกษตรครับ สวยงามมากครับคันนี้ สีบัตรตาบัดใจเลยกระจกจอจาน ขากระจกจอจานแล้วก็มี ชุดกระจก นาซานะครับ ฝั่งละประมาณ หกเจ็ด บานเนาะ ยังรอเลยครับคันนี้ แปดสี่สวยๆเลยครับ หกนิ้วเอ้ยหกนิ้วหรือแปดนิ้วนี่เนี่ย สวยงามเอาเรื่อง สวยเอาเรื่องครับ รถเยอะครับที่อยู่เสี่ยจู ตัวนี้เป็น ละแดงละแนงสามไม้ นะครับ ส่วนอันนี้ก็ละแนงสามไม้เหมือนกันกำลังจะเสร็จ ละแนง สี่ไม้ ห้าไม้นะครับจอดติดกันเลย โอ้ หล่อมาก อ่ะ เดี๋ยวพามาชมอีกคลิปหนึ่งครับคันนี้ เดี๋ยวพาทุกคนดูอีกคลิปหนึ่ง นะเรามาจอดจงคันนี้กันต่อครับ <coughs> เสี่ยจูครับเขาเรียกสีอะไรเนี่ยสี เอื้อนมาถือกันผมว่ามันสีเม็ดมะขามมันอะ <laughs> ดูไปดูมามันเป็นสีชมพู นะครับดูไปอีกมุมหนึ่งก็ เขาเรียกอะไรสีบานเย็นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ดีกว่าครับ คันละแรง ห้าไม้ อู้ คันนี้สวยงามมากครับ เมกาแปลงโดมิเนเตอร์ครับ เยอะแยะ รถเสี่ยจูเยอะแยะนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็น เมกาห้าร้อย นี่ตลอดหล่อๆครับ สีสันสวยงามมาก อือ สีกับลายไม่ซ้ำใครเลยครับ ที่อู่จูเนียร์ คันนี้ราคาเท่าไหร่วะ สวยงามมากเลย อันนี้ แคทซี แคทซีตัวนี้แคทซีไทยนะแคทซีใหญ่แคทซีไทย นะครับ ตัวนี้ ภายในเป็นสีอะไรนะ โอ้ภายในเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินตัดดำครับสวยๆเลย คันนี้เมกาห้าร้อยครับ แต่งเป็นโดมิเนเตอร์ครับแปลงหน้าครับ ล็อกกี้ครับสายล็อกกี้นี่ สวยงามเลยคันนี้ รถเข้าเยอะมากครับ ดู อันนี้รถ เก่านอกญี่ปุ่นครับ ดูเลย งามๆ เนี่ยถ้าวางถ้าจอดขายก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคน เห็นไหม อันนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านเลยครับ อันนี้พร้อมทำสีแล้วคันนี้ พร้อมทำสีครับรถเยอะครับนู่นดู นะครับ รถเยอะมาก <laughs> สี่แยกทางพาด จังหวัดสุรินทร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เจ้าโรบอคอป คันนี้กันหน่อยครับ ผมยังติดใจนะสีนี้แต่ว่า แต่ชอบจริงๆเลยนะครับเป็นสีไอ้เขาเรียกอะไรสีเขียวโกเบอ่ะ เออจะชอบจริงๆชอบมากเลย ประมาณนี้ครับทุกคน สวยๆหล่อๆเลยครับเนี่ยประมาณนี้แหละ อันนี้ระแนงสามไม้นี่ ใส่งานเหมานี่จุกๆไปเลย นะครับส่วนใครที่ชอบระแนงสามไม้นี่ต้องดูคันนี้เลย นะครับสองร้อยสิบหรือว่าสองสี่นี่ แต่ผมไม่ได้ดูเครื่องนะอ่า คิดว่าน่าจะสองสิบ สองสิบเทอร์โบของมันเร็วนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคน ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องลิฟสายมันครับ เดี๋ยวเราจะมาแวะเล่นกับเสี่ยจูบ่อยๆครับ ถ้าทุกคนชอบ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับทุกคนครับ คลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ